เพื่อประโยชน์
เป็นธรณีสงฆ์
เป็นธรณีสงฆ์
สำหรับพระภิกษุสงฆ์
สำหรับพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศ
ผู้อยู่ในทิศ
ทั้งสี่
ทั้งสี่
ที่มีมาแล้ว
ที่มีมาแล้ว
และยังมิได้มา
และยังมิได้มา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายที่ดิน
แห่งการถวายที่ดิน
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นธรณีสงฆ์
เป็นธรณีสงฆ์
สำหรับพระภิกษุสงฆ์
สำหรับพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่มาแล้ว
ทั้งที่มาแล้ว
และยังไม่ได้มานี้
และยังไม่ได้มานี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วย
ด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ตลอดตลอด
ตลอด
กาลนานเทิน
ตลอดกาลนานเทินสาธุสาธุสาธุ